สวัสดีค่ะรัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ คนที่เกิดเดือนสิงหาคม หรือว่าถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์นะคะ มารับชมรับฟังแล้วก็ รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณได้เลยนะคะ เรามาดูกัน เดือนสิงหาคมนะคะ ปักแรกจะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักนะคะ สุขสันต์วันเกิด คนที่เกิดเดือนสิงหาคม ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมนะคะ อ่ะถ้าใครเกิดหลังจากนั้นก็รอปักหลังคำอวยพร <laughs> ขอให้คุณโชคดีมีความสุขสมหวังในทุกเรื่องนะคะ อ่ะเรามาดูเรื่องงานชาวราศีสิงห์นะคะ การงานจะเป็นอย่างไร ปักแรก โอ้โห ไพ่ใบแรกก็มาโมลาเลย อืม การงานค่อนข้างยากที่จะไปในทิศทางที่คุณคาดหวังนะคะ ขอให้คุณนะคะ สู้และอดทนแล้วกัน เพราะว่าไพ่ใบแรกเนี่ยระมัดระวังเลย มันจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง การโดนหลอกหรือว่าความไม่จริงใจหรือว่าการโดนโกงเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลย เพราะฉะนั้น ก็อย่าคาดหวังอะไรจนเกินไปนะคะ ไพ่ใบที่สองนี่คือการคาดหวัง การร้องขอนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังมันไม่ค่อยไปในทิศทางที่คุณคาดหวัง เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณยึดมั่นถือมั่น ยึดหลักให้มั่นนะคะ อย่าวอกแวกหรือว่าอย่าถอดใจ ในสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานใดนะคะ ขอให้คุณสู้ๆนะคะ ก็จะ มันจะผ่านไปได้แหละ อืม นะคะ เพราะว่าใต้สำรับเนี่ยเป็นไพ่เฉลิมฉลองข่าวดีนะคะ ถึงแม้มันจะหลายๆอย่างมันจะไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง แต่ถ้าเกิดว่าคุณยึดมั่นถือมั่น จับหลักให้มั่นและสู้ต่อไป คุณจะได้รับข่าวดีหลังจากนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณสู้ๆนะคะ การออนไลน์ทางไกลเนี่ยโดดเด่นมาก เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ อืม อ่ะ ก็ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ในชาวราศีสิงห์ของการงานนะคะ ทีนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณจะทำธุรกิจใดเนี่ย อย่ามีหุ้นส่วนนะ ให้ทำเองคนเดียวแล้วจะดี เพราะว่าความขัดแย้งอ่ะ มันจะเกิดขึ้นกับหุ้นส่วนได้ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะคะ แล้วก็อย่าเชื่อคนง่ายในช่วงนี้นะคะ อืม เพราะว่าเกณฑ์การความไม่จริงใจหรือการโดนหลอกเนี่ยสูงมาก อ่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเงิน โอ้โห การงานนี่รู้สึกเหนื่อยแล้วการเงินล่ะ ขอให้เงินปังนะคะ ชาวราศี สิงห์ โอ้โห อ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ พอได้อยู่การเงินนะคะ อ่ะ ความสุข อือหือ เหนื่อยเหลือเกินนะคะ เหนื่อยแทนชาวราศีสิงห์นะเนี่ย อ่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะ อย่างไรแล้วก็มีความสุขแล้วกัน มีเงินเข้ามาให้คุณจัดการ แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะมากเลยอะชาวราศีสิงห์นะคะ เพราะฉะนั้นจัดลำดับความสำคัญแล้วก็ใช้เงินอย่างระมัดระวังแล้วกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้มาหรือเสียไปเกี่ยวกับ เพื่อนหรือว่าคู่ครองคนรักที่จะได้หรือเสียเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ อืม เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเนาะ จัดสรรลำดับความสำคัญหรือว่า ดูดีๆเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย ให้ ให้รอบคอบนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์แบบโอ้โหค่าใช้จ่ายมันรอบด้านอะจ่ายผิดจ่ายถูกขึ้นมานี่ก็ว้าวุ่นใจได้ เพราะฉะนั้นก็จัดระเบียบความสำคัญนะคะ มีเกณฑ์อะไรที่หมดเงินไปกับครอบครัวและเด็กๆได้นะคะ ที่แบบเออ คือวันนี้มีความสุขในการใช้จ่ายให้ครอบครัวหรือว่าคนรักหรือว่าลูกหลานนะคะ แต่พอหลังจากนั้นน่ะมันจะรู้สึกว้าวุ่นใจ เพราะว่าอาจจะหมุนไม่ทันหรือว่าค่าค่าใช้จ่ายมันเยอะก็ว้าวุ่นใจได้ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะคะ อืม ว้าวุ่นอยู่เหมือนกัน นะคะ เงินยังไม่ค่อยเสถียร เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังจัดสรรดีๆนะคะ แต่ว่าคุณก็มีช่องทางทางการเงินที่ดีอ่ะ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณจัดสรรเรื่องการเงินดีๆนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูความรักบ้าง ชาวราศีสิงห์ความรักเป็นอย่างไร ความรัก อู้ไพ่ฉลอง แสดงว่ามีเกณฑ์เกี่ยวกับการจัดงาน มันอาจจะคือความสุขนั้นน่ะ ที่บอกเรื่องเงินที่มันจะทำให้มีความสุขอะแต่มันเหมือนค่าใช้จ่ายรอบด้านอาจจะเป็นเกี่ยวกับการฉลองก็ได้ ฉลองเรียนจบ ฉลองวันเกิด ฉลองแต่งงาน งานพวกนี้เนี่ย มันทำให้คุณเสียเงินได้นะคะ แต่ก็นำเงินกลับมาด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะใคร มีคู่มีเกณฑ์ได้แต่งงานนะคะ อ่ะสอง สามอู้ พระอาทิตย์เลยทีเดียว นะคะพระอาทิตย์ คนโสดก่อนเลย คนโสดมีเกณฑ์จะมีคู่นะคะ พระอาทิตย์คือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ การฉลองสละโสด เป็นได้เลยนะคะ ติดสินบนใดหรือไปขอความรักไว้ก็จะได้ตามนั้น แต่ถ้ายังไม่ได้ขอ เวลาไปขอเนี่ย ขอดีๆด้วยนะ เออ เอาให้เป๊ะ เอาให้พูดให้ครบนะคะ เดี๋ยวได้ไม่ถูกใจ แต่มีเกณฑ์ที่จะสละโสดหรือว่ามีความรักดีๆเข้ามาในช่วงนี้เป็นเป็นอะไรใหม่ๆนะคะ ความรักใหม่ เริ่มต้นความรักใหม่ๆ มันมาจากการขอพรหรือบนบานศาลกล่าวหรือว่ามีดวงสัมพันธ์กันตั้งแต่อดีตชาตินะคะ อืม หรืออาจจะเป็นคนเก่าย้อนกลับเข้ามาแล้วสานความสัมพันธ์กันใหม่ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ มีเกณฑ์ได้แต่งงานหรือว่าฉลองความสำเร็จหรือฉลองสมาชิกใหม่ หรือเอ่อฉลอง เกี่ยวกับ การแก้ปัญหาได้ก็ได้ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่สดใสนะคะ เออ อ่ะ ประมาณนี้เนาะแต่มันมาด้วยการจัดการของตัวเองนะคะคุณอยากมีการฉลองหรือการอยากมีการแต่งงานคุณอาจจะต้องจัดการด้วยตัวคุณเองอะชาวราศีสิงห์จะรอให้คู่คุณจัดการก็จะช้าไม่ทันใจคุณหรือว่าไม่ได้ดั่งใจเพราะฉะนั้นถ้าอยากแต่งงานหรืออยากฉลองอยากสละโสดหรืออยากอะไรคุณจะต้องเป็นคนทำให้มันเกิดนะคะอย่ารอให้แฟนของคุณหรือคู่ของคุณทำให้เพราะมันไม่มีเกณฑ์ที่เขาจะทำให้แต่เป็นคุณน่ะต้องทำให้มันเกิดขึ้นนะคะเออเหนื่อยอยู่คนเดียว <laughs> อะไรประมาณนี้กับความสัมพันธ์ที่คุณต้องจัดการนะคะ แต่มันจะไปในทิศทางที่ดีเพราะมันจะถูกใจคุณนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคมปักแรกนี้นะคะขอบารมีครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัยนะคะ อู้ไพ่ท่านบอกว่าโชคกำลังมานะคะไพ่พระแม่โพธิ์ศพเป็นไพ่ที่ดีที่สุดเลยอ่ะอืมไม่ว่าจะเป็นเงิน อสังหาริมทรัพย์หรือความโชคดีนะคะในหลายๆเรื่องเออ ไพ่ใบที่สองการหมุนเงินอาจจะมีเกณฑ์การหมุนเงินก้อนใหญ่หรือการลงทุนก้อนใหญ่เพราะฉะนั้นใช้สตินะคะ เงิน การหมุนเงินก้อนใหญ่นั้นมันจะนำมาซึ่ง ซึ่งการได้เงินเท่าทวีคูณหรือการลงทุนประสบความสำเร็จขึ้นอยู่กับการตัดสินใจที่มีสติของคุณนะคะมันมีเกณฑ์เสียก็ได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้น ใช้สติให้เต็มที่ หลักเขาเรียกว่าต้องมีสติเออในการใช้เงินนะคะหรือถ้าเกิดว่าช่วงนี้คุณรอเงินใดหรือว่าต้องการหมุนใดเดี๋ยวเงินก้อนจะเข้ามาให้คุณนะคะสุดท้ายนะคะเป็นไพ่ของการวางแผนการวางเป้าหมายหรืออะไรที่คุณเล็งไว้ มี เปอร์เซ็นต์หรือว่ามีความสำเร็จรอคุณอยู่เพราะฉะนั้นก็วางตามแผนวางเป้าหมายอะไรที่เล็งไว้จะสำเร็จขออีกหนึ่งใบอู้ อะอะไรที่วางแผนไว้คุณจะสำเร็จนะ คุณวางแผนที่จะหมุนเงินแบบไหนหรือว่า เอ่อจะเอาเงินจากใครเขาจะช่วยเหลือคุณเขาจะเมตตาและให้โอกาสเพราะฉะนั้นก็ทำตามวางแผนที่คิดไว้แล้วจะประสบความสำเร็จนะคะคุณจะได้รับโอกาสที่ดีโดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะ อ่ะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ